โอ้ยมืนมือนอ้าวบล็อกได้ต่อยเออมาตบหลบได้ครับบล็อกได้เอาหน้ากระแทกตบเอ้าโดนสวนบล็อกได้เหมือนกันเออมาจัดทาอะไรสวนกับเอ้าโดนสวนคืนเฮ้ยมันอ้าวบล็อกได้สวนคืนเออมาเอาโดนสวนคืนเหมือนกันแล้วเรากดเขาไม่ตายเลยเมื่อกี้ มาครับแมตช์วันนี้นะครับเป็นการปล้มเจอกันระหว่างเซมิเซนนะครับเจ้าของแชมป์อินเตอร์กับเอียราเดกูุนนอปนะครับเป็นการปล้มไต่บันไดชิงแชมป์อินเตอร์นะแมตช์นี้ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลยนะครับเป็นแมตช์ที่ผมรู้สึกว่าผมอยากเล่นมากมาเริ่มปล้มวิ่งเข้าไปถีบหน้าก่อนเลยไงวันนี้เราเล่นเป็นเอียราเดกูุนนอปนะครับมาชิงแชมป์อินเตอร์จับฟันเราเบสแลม ยังยังฟื้นอา้าวหลบได้ครับโคไซร์โดนลากคอไปพิ้งกระเชือกสอกกระแทกไม่ยอมทีบแล้วก็ทิ้งสอกไม่โดนครับเซมิเซนหลบอ่าโดนลากคอขึ้นมาจะซูเพล็กไม่ได้ครับขัดไว้สูเพล็กเป็นรีเวิร์สแล้วก็เอา้าโดนสวนเมื่อกี้วิ่งมาจะเล่นงานสักหน่อย ซนิเซลงไปเอาบันไดครับเราก็เอามาเหมือนกันมาบันไดสองอันแล้วก็ตโตเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเซิเซนจะเอาแชมป์เลยอะ่ะโอ้โ,อโหโคตรใจร้อนเฮ้ยใจเยน็นใจเยน็นกลัวไม่ชนะเหรอพี่อืกลัวไม่ชนะเหรออย่าพึง่งอย่าพึง่งมาจับ พาเอ,บอ์บอมนี่รีบไปไหนล่ะโคลสไลน์ซ้ำอีกหนึ่งทีมานั่งนั่งอืมอัดกระแทกอ่ะจับเชือกเส้นบนสุดเลยแล้วก็ซูเปอร์เพล็กลงมาอัดก,กับบันไดเป็นไง ใครบอกให้รีบเอาแชมป์เวียงครับอัดไปแล้วก็ไหลกระแทกโตกใส่โต๊พังเก้าอี้มาตี<ๆ>เน้นเน้นโยนใส่<ๆ>บันไดบันไดสองอันจะไปพออะไรแ่้วพี่อืการแทกอีกเอากลางไว้ก่อนครับเอาเดี๋ยว เฮ้ยเราพ่งไปหยิบบันไดที่กลางมาทําไมเนี่ยอือกระแทกก่อนเออกลางไว้ตรงนั้นโอ้โหจะหยิบอาวุธครับเมื่อกี้มาขึ้นบันไดรอครับเล่นงานนะไม่ใช่เอาเขํมขัดกระโดดขวางลำตัวจากยอดบันไดเล่นลุกหนักเล่นลุกหนักเาเซมเเซนมือทําไมเป็นอย่างนั้นวนะน่ะทิ้งเข่าผิดครับเซมิเซนหลบได้ อ้าวเราขึ้นมาใดเลยเฮ้ยได้มาขึ้นมาตบไม่โดนโดนอัดด้วยท่านแขนเออเฮ้ยหมืนมืน่นอ้าวบล็อกได้ต่อยเออมาตลบหลบได้ครับบล็อกได้เอาหน้ากระแทกตบเอาโดนสวนบล็อกได้เหมือนกันเออมาได้ทั้งวันอะตบไม่โดนครับบล็อกได้นี่อัดกระแทกมามืนมืนติดตันติดตัน ติดตันต่อยล่วงครับเออเฮ้ย,เด,ย,เ,ดยเดี๋ยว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 ยเพิ่งอยเพิ่งอยเพิ่งยังไม่มันยังไม่มันเอา้าเซมไมเซนโอ้โหเซมไมเซนผลักบันไดครับกะว่าจะเล่นงานอืมกระแทกขาเอาแขนมากระแทกคลานคลานจัดฉากกันครับ มาได้ถ้าให้ตายแล้ววิ่งทำไมเอ้าเสียบผิดโอ้ห้อยตองแต่งโอ้โหดีนะมันไม่เล่นงานเราอะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวจับผิดมาจับแบ็กซูเพล็กไปเอาบันไดามาทำไมบันไดนี่เขาไม่ได้ใช้ปีนเขาใช้เล่นงานเวียงอัดครับอย่างแรงลากไป เอาโดนสอกกระแทกครับเซม,มิเซนไม่อยอมวิ่งห้อยโคลสไลน์หลบได้โคลสไลน์ตกเวทีถึงแม้ว่าจะเล่นหนักแต่ก็พลิวได้เหมือนกันมาลือโต๊ะครับโตะผู้บรรยายนี่สำคัญทุกแมตต้องพังเอาโดนฝืนครับเซม,มิเซนไม่อยอมให้ลาก เอาโดนลากเะเองเบี่ยงขึ้นบนเว <บน S 2> ทีแล้วก็ไปเอาบันไดน,นั้นเอาไม่ใช่ครับแหมนึกว่าจะเอาบันไดอันนั้นไม่ยอมทางนี้กระโดดทุบเอาไม่โดนเซมิเซนจับแบ็กซูเพก็กไม่ได้ครับนี่เขกแล้วก็บูด็อกโตอาวุธต้องหลากหลายเอาเซมิเซนไปเอาบันไดอันนั้นมาครับเฮ้ยมิกิตา้า ลืมใช้กีตาร์ต้องใช้กีตาร์ให้เป็นประโยชน์เซนเซนขึ้นมาเอา้าตีไม่ได้ครับโยนใส่ได้อยู่ไม่รอดแน่ถึงจะตีไม่ได้ก็เหอะมาโผล่หุ่ยายนุ่นเวียงตกเวทีไปรู้สึกว่าเราจะเห็นควันน้ำแวบๆบแบบอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ี่เก้าอี้โยนเก้าอี้ใส่ก่อนกดน้ำนี่ ไอเทมสุดปัน่นอ่าดื่มนะ้ำเซมิเซนเปรียงใส่ไม่โดนครับโดนกระโดดทีบโอ้โหเซมิเซนเร็วกว่าโดนจับเวียงอาจไปมุมนูน้นเซมิเซนตามเล่นงานต่อครับกระทืบแขนเฮ้ยงัดขาอีกครับโอ้ทิ้งสอก ลากคอขึ้นมาทำอะไรลากไม่ไปอืมสอกกระแทกมาขอแบกหน่อยโชว์เด็กๆเ,เอา้าโดนเขกกระโหลกครับโดนเขกวิ่งเข้าไปทีบเอา้าเรียบร้อยเลยโดนซิกเนเจอร์ทีบหน้าเต็มเต็มเวียงทิ้งไปมุมนู้นอีกเฮ้ยหลายกาดวะโอ้โดนอัด อีกรอบกระทืบลรัวทำอะไรอีกเดินเดิน,เด,นเดินติดครับอ่ะฟื้นขึ้นมาถีบหน้าคืนมากนี่คิดเหรอว่าจะถีบได้คนเดียวอ,ะอ่ะอ่ขึ้นเชือกครับกระโดดทิ้งตัวมาขึ้นมาบนเีที เรายังมีโต๊ะอยู่นะโต๊ะผู้บรรยายเอาไว้ก่อนทำได้ก็ได้ทำไม่ได้ก็ปล่อยไปเซนิเซนฟื้นขึ้นมาแล้วครับ He ขึ้นเวทีมาอย่างง่ายดายไปนู้นเอ้าโดนเวียนรีเวิร์สตกมาอีกฝั่งหนึ่งแต่เซมิเซน it, ไม่สนนะครับเซนิเซนจะเอาเข็มขัดอย่างเดียว like เออมาเราใช้แรงฮึดก่อน ไม่ยอมครับอืม้มการแทกรีบไปไหนเล่าแกรีบเหรออืม้มอัดครับมาขอวเวอร์บอมอีกหนึ่งทีฟาดกับโต๊ะโอ้โหช่างพอดีอะไรอย่างงี้เรียบร้อยครับโต๊ะพังมาตาเราขึ้นบ้างเอ้าไม่ใช่ไม่ใช่ใชเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดกดผิดลงก่อนลงก่อน มันฟืนมาเลยครับมันต้องตามแน่เอาไม่ใช่มันจะมาผลักบันไดมันจะมาเล่นงานแล้วครับนี่โครสไลย,ยังทันเออยังน่วมไม่พอใช่ไหมเวียงไปนุ่นอัดเทินบังเกิรยังน่วมไม่พอใช่ไหมซีนเซนไปลากไปพิงก์กับเชือกแล้วก็โครสไลน์โดนเวียงตกลงมาเอง โอ้เซนิเซนไม่ยอมลงวิธีแล้วก็ขึ้นาในต่อง่ายไปอื้งการแทกไม่ยอมไม่ยอมตกครับเออะขึ้นเออะขึ้นรีบกลับบ้านเนาะอ้าวโดนเวียงรีเวิร์สครับตกเวทีอีกรอบหนึ่งเฮ้ยเซมิเซนขึ้นไปขึ้นบันไดต่อเฮ้ยเดี๋ยวฝืนดีจ้า มาต้องใช้แรงฮึดครับไม่งั้นไม่ทันเฮ้ยใจยเย็นใจยเย็นใจยเย็นใจเย็นดีมาขอลอ็อบัตรห้องหมอเรียบร้อยครับจากบนบันไดอืถีบหน้าซ้ำอะไรจะรีบปานนั้นพี่เวียงอาจกับบันไดครับเอาติดบ,บันได กะว่าจะเวี่ยงตกอีทีไปฝั่งนู้นตกเวทีครับมาโต๊ะผู้บรรยายไม่พังไม่ใช่โรลลี่คราวโยนไปก่อนนำล่องนำล่องแมตช์เพิ่งได้สามดาวเองที่วันนี้เราจะต้องเอา้าโดนสอกกระแทกโอโ้ที่แพ้ก็ลีลาอย่างเงี้แหละโดนลากคืนครับไม่ได้สอกกระแทกได้เหมือนกัน คิดว่ามีศอกคนเดียวเหรอมารอบนี้ยอมไหมไม่ยอมอีกโอ้โหโดนกระแทกมาเราก็จามด้วยศอกเหมือนกันกระแทกกันไปกระแทกกันมาเวียงโดนรีเวิร์สอัดกับโต๊ะผู้บรรยายทำไรไม่ได้ครับศอกกระแทกคืนแหม่จะเอาเรานอนไม่ยอมมาแกนั่นแหละต้องไปนอนนอน,น,อน ขึ้นเชือกมันธรรมดาไปครับอย่างเราต้องบันไดเหล็กเอาเดี๋ยวขึ้นฝังไหนวะเอาเดี๋ยวไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เอาโดนสวนจะทําอะไรสวนกับเอาโดนสวนคืนเฮ้ยมันเอาบอกได้สวนคืนเออมาเอาโดนสวนคืนเหมือนกันแล้วเรากดทำไม่ตายได้นเมื่อกี้อ่ะสวนคืนเออได้ทั้งวันนะมาจับ เอาไม่ได้ครับจะสู้เพกลงข้างล่างโดนโยนทิ้งไปซะเองทิ้งศอกตามไม่ได้โอ้ทิ้งตัวไม่โดนอีก <you> โอ้โหศีลโคตรเสมอแมตชน,นอนคู่เลยเฮ้ยถ้ามีกรรมการนี่นับสิบแล้วเนี่ยโต๊ะยังไม่พังครับมาเราลุกขึ้นมาได้ก่อน mm hmm. เล่นงานต่อครับเอาเซมิเซนไม่ยอมอีก เฮ้ยมันไม่ยอมให้ลากเลยว่ะถีบหน้าเรียบร้อยเต็ม Ryan, เต็มเฮ้ย<ๆ>เฮ้ยเ<ๆ>สร็มเสรมายืนชี้ cycling, <ๆ>อย่าเพิ่งขึ้นนะพี่ลากคอขึ้นมาครับบล็อกเอ้าโดนสวนกับเบี่ยงเกี่ยวทอนาโดดีด,ดทีเฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะขึ้นเวทีไปแล้วไม่ได้ครับ อามันขึ้นมันขึ้นมันขึ้นจริงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจับไม่โดนโคลสไล์ยังได้อยู่มาขอซิกเนเจอร์หน่อยอา้าจับไม่โดนซิกเนเจอร์เออมาเสียบเข้าลอ็อกจับยกขึ้นวอ w e r bomb จะยอมไหมจะยอมไปที่โต๊ะไหมโต๊ะโต๊ะ,ตะเออมาอ่าเดินนานบันไดมา ต้องทำให้ได้ครับอ่ะบันไดพร้อมขึ้นเซนเซนมันจะหมดสต,ตันแล้วพี่เร็วๆหน่อยมาได้เวลากระโดดทิ้งศอกเล่นงานแล้วก็มันก็เป็นคิวของเราที่จะต้องไปเอาแชมป์อ่ะมาเอาเกมขัดครับคนดูตะโกนดีซี่ทาซ้ง่ายๆง่ายๆนี่เราไม่ต้องวน เรียบร้อยครับโอ้โหเซมิเซนพุ่งฟื้นขึ้นมาเสียแชมป์ไปเลยอีจา้าไดกุนนองครับแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลคนใหม่โอ้โหแมตช์นี้เดือดนะแลกกันไปแลกกันมาใช้ได้ครับมันนะในเกมอ่ะถ้ามีของจริงถ้าแมตช์นี้เกิดขึ้นจริงคนโคตรมันอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบก็รีมกดไลค์กดซับสไคร b ์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้เลยลกันนะครับเจอกันใหม่แมชหน้านะครับสหรับวันนี้สวัสดีครับ